วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร
ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตุ๊กก็อยู่ที่ท่าช้างนะคะ จะข้ามเรือข้ามไปวัดระฆังนะคะ ไปไหว้สมเด็จโตกันค่ะ ค่ะตอนนี้ตุ๊กก็ข้ามมาถึงวัดระฆังแล้วนะคะ มาไหว้สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะคะ
วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ทางฝั่งธนบุรี ตรงข้ามกับท่าช้างนะคะ เดิมชื่อวัดบางหว้าใหญ่ เป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา หลังจากที่พระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดบางหว้าใหญ่ พร้อมทั้งยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวง ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ และได้ขุดพบระฆังลูกหนึ่ง ปรากฏมีเสียงไพเราะกังวานมาก จึงโปรดให้นำเก็บไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว จากนั้นพระองค์จึงโปรดให้สร้างหอระฆังขึ้น พร้อมระฆังอีกห้าลูกเป็นการทดแทน และได้พระราชทานนามใหม่ว่า วัดระฆังโฆสิตาราม บางคนมีความเชื่อว่ามาไหว้พระวัดระฆัง จะมีคนนิยมชมชื่น มีชื่อเสียงโด่งดังตลอดปีค่ะ ค่ะเข้ามาในพระวิหารสมเด็จนะคะ ก็มีรูปหล่อสมเด็จพระราชาคณะของทางวัดไว้สามองค์นะคะ คือสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ซึ่งประดิษฐานตรงกลางนะคะ แล้วก็มีสมเด็จพระพุฒาจารย์ หม่อมเจ้าทัศเสนีวงศ์ประดิษฐานทางซ้ายมือนะคะ ค่ะ และสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หม่อมราชวงศ์เจริญ อิสรางกูล ประดิษฐานทางขวามือค่ะ ค่ะ ถ้าพูดถึงวัดระฆังแล้วนะคะ ทุกคนก็จะนึกถึงสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะคะ และคาถาชินบัญชรนะคะ ซึ่งผู้ใดที่สวดเป็นประจำนะคะ ก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองนะคะ ค่ะ บริเวณนี้ก็จะมีอ่างน้ำมนต์นะคะ ซึ่งสามารถตักใส่ถุงกลับบ้านได้นะคะ
พระไตรนี้เรานำไปถวายพระภิกษุสงฆ์ที่มาบวชที่วัด
ค่ะ เข้ามาไหว้พระที่วิหารอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่นี่ถ้าท่านใดอยากเสี่ยงเซียมซีนะคะ ก็มีนะคะ
วัด
ค่ะ ตอนนี้ทางวัดระฆังก็มีโครงการบรรพชาอุปสมบทนะคะปิดเทอมเปิดธรรม
เก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ธรรมะสู่ดวงใจนะคะ
พระบรมราช บวชและบรรพชาสามเณรจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบแปดรูป
ซึ่งสามารถทำบุญตาม กำลังศรัทธาได้เลยนะคะ
บวชที่วัดระฆังแห่งนี้อยากจะเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทุกๆท่านได้ร่วมทำบุญกับโครงการ ร่วมจับจองเป็นเจ้าภาพอธิษฐาน
ค่ะ เข้ามาในพระอุโบสถนะคะ มีพระประธานยิ้มรับฟ้า เป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริด ปางสมาธิ หน้าตักกว้างประมาณสี่ศอกเศษนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามมากนะคะ ค่ะ ตุ๊กก็ร่วมทำบุญโครงการบรรพชาอุปสมบทนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ ค่ะ เดินมาตรงนี้นะคะ มาเติมน้ำมันตะเกียงกันค่ะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
พระปรางองค์ใหญ่นะคะ รัชกาลที่หนึ่งทรงมีพระราชศรัทธาสร้างพระปรางนะคะ ซึ่งพระปรางตั้งอยู่หน้าพระวิหาร ได้รับการยกย่องจากสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ว่า เป็นพระปรางที่ทำถูกแบบที่สุดในประเทศไทย พระปรางองค์นี้จัดเป็นพระปรางแบบสถาปัตยกรรมรัตนโกสินทร์ยุคต้น ที่มีทรวดทรงงดงามมาก จนยึดถือเป็นแบบฉบับของพระปรางที่สร้างในยุคต่อมาค่ะ ค่ะ เดินไปดูหอพระไตรปิฎกกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ตุ๊กก็อยู่หน้าหอพระไตรปิฎกนะคะ เป็นรูปเรือนสามหลังแฝดนะคะ ค่ะ เดินเข้าไปดูด้านในกันนะคะ เข้ามาด้านในหอพระไตรปิฎกนะคะ จะมีพระบรมสาทิสลักษณ์ขนาดใหญ่ของรัชกาลที่หนึ่งนะคะ และด้านซ้ายและด้านขวานะคะ จะมีตู้พระไตรปิฎกเขียนลายรดน้ำปิดทอง ฝีมืองดงามอยู่ด้านละใบนะคะ ค่ะ ออกมาด้านนอกหอพระไตรปิฎกแล้วนะคะ ก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นเลยนะคะ ปิดท้ายด้วยคาถาชินบัญชรนะคะ สวดมนต์ทุกคืนก่อนนอนด้วยคาถาชินบัญชร เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ